มาดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เองนะคะ จัดกิจกรรมค่ะที่มีชื่อว่าเกี่ยวตีสีข้าว ภายใต้กิจกรรมปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อพอเพียงโควิดค่ะ รองศาสตราจารย์ ดรชาตรี มณีโกศล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เปิดกิจกรรมเกี่ยวตีสีข้าว พร้อมเกี่ยวข้าวและตีข้าวร่วมกับคณะผู้บริหาร อาจารย์ บุคลากร นักศึกษาสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต และนักศึกษาคณะครุศาสตร์ โครงการครูรักถิ่น เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ในการมีส่วนร่วมสืบสานวัฒนธรรมการเกี่ยวข้าว และส่งเสริมโครงการวิสาหกิจสำหรับนักศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หนึ่งนักศึกษา หนึ่งอาชีพค่ะ
สำหรับกิจกรรมเกี่ยวตีสีข้าวนะครับ เป็นกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เริ่มจัดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และดำเนินการเก็บเกี่ยวผลผลิตในเดือนธันวาคมครับ โดยข้าวที่ปลูกเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่จำนวน ห้า แปลง แปลงพื้นประมาณแปลงละประมาณ สาม งานนะครับ ด้วยการใช้ประโยชน์ที่ดินเชิงอนุรักษ์บนพื้นที่ลาดชันหรือว่าโคกหนองนาโมเดล ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยการถ่ายทอดความรู้พร้อมเสริมสร้างทักษะปฏิบัติการด้านวิชาชีพครู ให้นักศึกษาสามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ในอนาคตได้นั่นเองนะครับ
ค่ะ ดีมากๆนะคะจริงๆแล้วหนึ่งนักศึกษาหนึ่งอาชีพก็เป็นการส่งเสริม
อืม ใช่ครับ
แล้วก็ในเรื่องของระยะเวลาเหมือนที่บอกว่าปลูกวันแม่
ใช่ครับ
แล้วก็เกี่ยววันพ่อเป็นระยะเวลาเนาะเป็นระยะเวลาที่พอดีมากๆ
อืมพอดิบพอดีเลย ใช่ครับ